สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับผมมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะนานๆมาเทียครับผม มาแล้วก็เต็มๆเลยครับผมสำหรับพ่อแสวงงวดวังหันครับ นี่ครับที่ลงคลิปไปพี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งใส่กระดาษแผ่นนี้แหละครับผม ครับ สี่หกตรงๆครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าเด่นเก้าสี่หกนี่มักจะมาครับผม งวดก้อนนั้นที่เคยเด่นเก้าสี่หกก็ออกหกสี่ครับงวดนี้เพิ่นก็เลยโทรมาบอกลงคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้เต็มๆครับพี่น้องเนาะ ครับเกือบแตกสามตัวได้ครับผมนี่ เก้าสี่หกนี่แปดสี่หกครับ เลขเด่นเพิ่น เอาครับพี่น้องครับผมกะมาตามแนวทางตัวเลขพ่อแสวงสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับเก้ากันยายนหกสิบเจ็ด ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพอนำเชียร์พารวยกับขอ ขอบพระคุณพ่อแสวงเด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ นำเชียร์พารวยในเด้อครับ ไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับพี่น้องลาวพัฒนาพ่อแสวง พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อแสวงครับผม ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับพ่อโอ้ เน้นตัวเดียวตรงๆเลยพ่อสี่หก <laughs> ครับ โอ้ขักเอดีพอนานๆมาเทีย
วันนี้เงินนี่เนี่ยออกซี่ประจำว่ะ
โอ้ ที่ออกตอนนั้นคือกันป่ะพ่อ
ก็ซื้อเก็ต เออ
หกหกสี่
หกสี่เหรอ เออ
ตอนว่าได้เงินอยื่นเน่นกระเป๋าพี่น้องจำได้ป่ะครับผมที่เลขออกหกสี่เที่ยวนั้น ครับ
มันนี่ก็บอกอยู่คนนี้
เที่ยวนี้ก็
มันนี่ฝันว่าเงินห้าร้อย บอกให้ฝัน
ครับ
ว่าซื้อซื้อ ซื้อพอซื้อสามตัวซื้ออย่างหัวซื้อเจ็ดหกสี่
โอ้เจ็ดหกสี่ ถ้าถ้าเลขเด่นพอก็เป็นเก้าเก้าสี่หกเนาะ
เออ
เก้าสี่หกเชียร์ดี <laughs> เออถูก
โอ้โหใครวะ
ครับ เกือบได้สามตัว แต่ว่าสองตัวก็เต็มอิ่มให้กัน
เอา จะสีเดี๋ยวบุ๊มีคนถือ
<laughs> เป็นเพิ่นเบิ่งหลายอยู่ได้พอผมก็บ่แน่ใจกัน ครับ
เออ
แต่ว่างวดว่าหันเก่ามาเสียกับว่าซีมันมาแห้งอยู่เพราะว่าเบิ่ง
เออ
หลายเสี้ยนมันก็ว่าซีซี
เออ
ซีมา
ก็สูตร สูตรนี่มันต้นเป็นไปแล้วเทียบกัน ต้นมามาอยู่สองงวดเลย
ครับ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบสองงวดล่ะ
ชน
เออต้นมามานะ
โอ้ชนมามา
เออ เราก็นั่นกันต้นมาจากภูเขาวัดสวด
ครับ
แต่ว่าส้นส้นมาจากภูเขาเด้
ถ้าถ้าชนกันบ่มา แต่ว่าจะประกบคู่กันเข้า
เออ เอามันเป็นสิบสองคู่เลยอะ
ครับผม
เออทั้งหมดอ่ะ โอ้มันเป็นมันเป็นเป็นสิบสิบสิบสองคู่เหรอ
เก้า อ๋อ
ทั้งหมด
สิบสองคู่
ทั้งหมดเด้อ ชุดเต็มอ่ะ
สุด สุดเด่นสามสุดบ่ฮะ
เออ มัน มันส้นกันมากเลยขันมันส้นเมื่อเขานี่
ครับ
มันจับคู่เขาเลยนะ
ว่าหันมันเก่า
ข้างบนกับล่างไง
ว่าหันมันเก่าสี่หกกับหกหาสี่เนาะ
เออมันส้นเหมือนบ่เออโหต้องซีเลยบ่
ครับผม
มันมากบนตัวเนาะ
ครับมาบนทั้งสองศูนย์เลย
วันนี้
งวดนี้เลยพ่อ
มังกรมันเลยวันนี้มัน ห้าศูนย์สองตัวเด่นตัวนี้ก็บ่รู้ได้เนี่ยบักห้าศูนย์สองนี่ก็ได้ เดินมาซ้ำกันเด้
ครับผม
เออ ตัวผมมัน แปดเจ็ดห้าเอาแปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหก
ส้นหาก็มันก็ได้หาตัวนึง
ชน บ่ชนดิพ่อ
คันคันคันเอา คันเอาคันเอาตัวประกบมันนี่ส้นหาตัวประกบมันมีขันมีสี่ตัวนะ
อ๋อ
แต่ว่า
ตัดออกตัวหนึ่ง
เออตัดออกตัวนึงมันก็มันก็ส้นหาอยู่แล้วนะ
ครับ ประกบคู่เลยพ่อ
อ่าแปด
ห้าแปดห้าเจ็ด ห้าหก
อืม อืม
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์หก
อืม
สองแปดตัวเก้าสองเจ็ด สองหก
อืม
นี่แหละครับเก้าคู่
การเบิ้ลคือถ้าหานั่นล่ะ
เบิ้ลห้าห้ากันเบิ้ล
ถ้าหาแปดนั่นไม่ต้องเล่นก็ได้มันติดดับอยู่
ครับ
เอ๊ะแม่นบ่เออ เป็นบ่แม่นเว้ยเออมันบ่ติดบ่ติดบ่ติด
เล่นได้มั้ยพ่อ
ติดดับ ติดติดดับคือสองเกียร
ติดดับคือสองเจ็ด ลาว
แต่มันดับ ดับก็ฮู้อยู่ตัวตัวใดดับ
อ่าลักลอยบวกลักหน่วย
แต่ว่าดับอยู่ มันอยู่เท่านั้นล่ะ
แปดบวก สี่ โอ้ยแปดบวกหกเป็นสิบสี่
อืมมันก็มีสี่แล้ว
เนาะพ่อ สี่ว่ามีดิน
แต่ว่าเขา แต่ว่าเขาว่าสี่ว่าแห้งอยู่แต่ว่ามันจังได๋วะแต่พอบ่มีสี่เนาะ
ครับอาจจะเป็นลางก็ได้ครับผม หกเก้าคู่ครับผม มักคักๆมีบ่ครับผมนี่ คือยังสี่หกว่าหันมักคักๆมันจะกอดข้อ
มักแต่ราคามักราคานี่แล้ว
โอ้มักลักหา
เออ
หาแปด
ห้าแปดห้าเจ็ดห้า
หาเจ็ดหาหก
หกห้าศูนย์
หาศูนย์นำบ่
เออศูนย์ห้านี่ละ
หาศูนย์แล้วก็หาหาตัวหนึ่งที่น้องกันไว้
เออไม่ใช่นั่น ก็เลยมักตัวเก่าซื้อตัวเก่าสองแปด
ครับ
อ่านมาอีก แต่ว่าซื้อมาถึงเก้าคุณหรอวะ
สองแปดทั้งสามรอบแล้วสี่รอบแล้วครับ
เออ เห็นว่าอันมาเห็นบ่
ครับ เอาพอพอเล่นทุกคู่แล้วครับพี่น้องสิบคู่นี่วันนี้หยุดมาพอ
รถจะไปหาซื้อเป็ดว่าต้มอยู่ว่าหากำลังต้มร้อนลวกเป็ด
โอ้สี่หกเป็นเหตุ <laughs> สี่หกเป็นเหตุครับพี่น้องพอมื้อนี้หยุด
แต่ว่า มันก็ต้นหาละหามันทนอยู่ดอก
ครับ หามาแรงครับพี่น้องเนาะ
แต่ผู้ใด ก็เล่น เห็นเบิ้ลละ
ครับ
สิพุทธละหรือว่า
เล่นทุกสุดเด้อครับผม
เรียกเข้า
สัญญาณมีปัญหา
อันนี้กันอีกมันมีอยู่หาสามตัวเดียวกันกันอีกนะ
ครับ
แค่นั้นล่ะ มีสิบสิบคู่ล่ะ
ครับผม
อืม แต่มันเอาอีหลีอ่ะ
หาสามหา
หาหาครับน่าสิบเอ็ดคู่อะมันเอาอีหลีเด้
ครับผม
ถ้าศูนย์เป็นตัวทับอยู่แล้วล่ะศูนย์แต่ว่ามันเคยมาเลย
ครับ
หาศูนย์สองมันก็เคยมาหาศูนย์เด้
โอ้
มันเคยมากันเลยหาศูนย์ศูนย์สองเคยมากันเด้
ครับ
<laughs> ร้องเลย
ระวังให้ดี แต่ว่าสองศูนย์เนี่ยป่ะกับสองหานี่ บ่ปานใด
อืมมันก็บอกมันก็บอกอะไรแต่ว่าสองมันก็
บ่ปานใด
สองก็เรียนอยู่สองตัวมัน
ที่มัน ที่มันเคยมาจะเป็นหาศูนย์บ่ป่ะ
มันจะเป็นห้าศูนย์เนี่ยเคยมา
อ๋อ หาศูนย์นี่
มันจะเป็นมันเคยเคยมันจะเป็นห้าศูนย์
ครับ หาศูนย์ก็ออกบ่อยมากครับพี่น้อง
เห็นว่ามันว่ามันออก ว่ามันออกไอ้
โอ้ออกหก
มันได้ศูนย์
ออกหกศูนย์หารบ่ป่ะ
เออนั่นแหละเออแล้วนั่นก็ได้นั่นแหละ
โอ้ ครับ
ว่านั่นแหละได้ศูนย์สองหาวันนี้งวดสองว่าอีกศูนย์สองหาอีกมันก็หาเจ็ดเด้
โอ้
ขันมันขันมองบ้านต้องกันมันก็จะออกตัวนี้ละศูนย์หาเจ็ดหาหกนี่ละ
แสดงว่าเลขเด่นหาครับพี่น้อง ธรรมะสูตรนี่
เออมันมัน เออ
ว่ากันตามสูตร เพราะว่า
ว่าตามสูตรเนาะแต่มันมันเข้าอยู่บ่
ได้ ได้ศูนย์หาแล้วมาหาเจ็ด
เออ ห้าเจ็ด มันได้ก็ออกสี่ศูนย์เสียนะมันไปเป็นเส้นแล้ว
ครับ
ตัวส่วนมากออกหาศูนย์หลายก็ก็ก็นั่นเด้ ตามจริงมันเนาะ
ครับผม
ก็พอเกิดมาเบิ่ง เอาไปเทียบเบิ่งว่าอาจารย์ใดมันเอฟซีเพิ่นผู้ใดตามก็ได้
ครับ เทียบเบิ้งครับพี่น้องเนาะส้นหาบ่
พ่อก็บอกอยู่เอ่อ เอามาเสียเด่นตัวใดว่าหั่นก็ได้หาเอาเกณฑ์บ่ ถ้าบอกเก้าสี่หกไปจับมันก็ถือตัวนั้น
ครับผม อ๋อ ครับ
ก็ยังบอกอยู่แล้ว
หกสี่
เอาตัวนี้ไปจับก็ไผก็สร้างไปจับรถ หาศูนย์สองนี่
ครับว่าตอนนั้นว่าให้ประกบเด่นดันดีกับเก่ามาเชียเนาะ
เออ
อันที่ว่าเก้าสี่หก
เออตัวนี้บุรุษแท้
ครับ
อันก็ครบก็ไม่ใช่ก็ได้มาหกสี่สี่หกกันป่ะ
ครับผม
เอออืม
เอา
อันนี้
เก่ามาเสียก็สิรบกวนพอสำนีเด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อแสวงครับผม กิน
ครับผม
แซ่บๆเด้อพ่อมื้อนี้
เอ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
อแซ่บเลยแซ่บเพิ่งไปเลย
แซ่บๆเลย ลาบเป็ด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับพ่อแสวงครับพี่น้องเนาะ มาแล้วเด้อครับผม ครับเด่นห้าศูนย์สองครับผมห้าศูนย์สองนี่ เคยกอดข้อกันคือ ที่ออกหกศูนย์ห้าครับผมก็ออกศูนย์ห้า แล้วก็เด่นมากก็คือรอบหนึ่งก็คือห้าเจ็ดครับผม เพิ่นก็ได้ห้าศูนย์สองเลขออกห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดครับ งวดนี้ได้ห้าศูนย์สองครับผมประกบ แปดเจ็ดหกครับ ก็มีห้าแปดห้าเจ็ดห้าหก ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์ห้าอีกตัวหนึ่งด้วยครับพี่น้องหาศูนย์กันไว้ตัวหนึ่งครับสองแปดสองเจ็ดแล้วก็ สองหกครับผมครับ เน้นลักหาครับพี่น้องเนาะเน้นลักหาเบิ้ลหาหาแล้วก็กันหาสามน้ำ ครับส่วนตัวพอมักหาได้ครับพี่น้องครับ เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับผมครับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับพี่น้องเก้ากันยายนหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ